สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมเดี๋ยวพามาส่งมอบ ห้าศูนย์เจ็ดหก อี นะครับผมคันนี้เป็นรถมือสองครับผม ก็ลูกค้าซื้อเงินสดนะครับผม รถคันนี้ชั่วโมงทำงานน้อยครับ แต่มีแค่ตัวรถกับใบมีดนะครับผมจะไม่มีอุปกรณ์เป็นพานหลังนะครับพานหลังจะไม่มี นะครับคันนี้ใหม่มากนะครับ บอกเลยว่าใหม่มาก ชั่วโมงการทำงานนะครับผมคันนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยนะครับผมชั่วโมงเจ็ดร้อยกว่าๆชั่วโมงนะครับผม ใหม่มากครับผมคันนี้ นะครับ ก็ส่งมอบที่ อ่าเมืองเลยนะครับผมเมืองเลยนะครับ ที่ไอ อ่าอำเภอเชียงคานนะครับผม ก็มาส่งที่สวนยางนะครับผม ยางติดภูเขาเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวให้ช่างแมนเอาลงนะครับ โอ้ใหม่จริงๆครับคันนี้ดูจากสีน็อตล้อก็ได้ครับผม ใหม่มากครับ นี่ ครับผมเบิ้งไม้มีดครับผมไม้มีดกับเป็นไม้มีดของกินซิสเต็มครับยังใหม่ๆเลยนะครับผม คันนี้ลูกค้าตัดสดเลยนะครับผมตัดสด ผมใหม่มากสีฟ้ากระโปรงเนี่ยแทบจะไม่มีรอยเลยนะครับผม เล็บใบมีดก็ยังหนาๆครับผมยัง ก็รถเจ็ดร้อยชั่วโมงครับผมไม่ต้องคิดอะไรมากใหม่มากนะครับ เนี่ย <coughs> เครื่องนี้นิ่มกิ๊บนะครับผม แต่ <coughs> เสียอย่างเดียวไม่มีอุปกรณ์พันหลังนะครับผม ก็มีกระบอกช่วยยกนะครับผมมาให้นะครับ ก็สภาพก็แห้งๆสวยๆครับผม เนี่ยบอกช่วยยกตัวใหญ่ครับแต่มีข้างเดียว รถยังสภาพสมบูรณ์นะครับ สภาพยางก็ยัง เหลืออยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผมใหม่ๆยางไม่ ยังไม่ฉีกนะครับผมไม่แตก ไม่มีรอยเย็บนะครับผมของน็อต ขอดูจากสีน็อตล้อครับผม ยังใสๆอยู่เลย ครับเครื่องก็ปกติเงียบนะครับผมไม่รั่วไม่ซึม อ่า มีเวทด้วยนะครับผมเวท อ่าข้าง นะครับสองก้อนนะครับผม ก็เดี๋ยวรอลูกค้ามานะครับ มาส่งกันที่ นี่เลยนะครับหน้างานเลยสวนยาง <laughs> ครับลูกลูกค้าก็จะนำมาไถสวนยางนี่แหละนะครับผม ก็ ร้อยร้อยร้อยกว่าไร่ครับผม หรืออาจจะเยอะกว่านั้นนะครับ ก็หลังคาก็ยังไม่แตกนะครับผมยังสมบูรณ์แบบอยู่นะครับ คือ ซีลล้อซีลอะไรก็ปกติ นะครับแห้งๆสวยๆเลยนะครับปั๊ม อะไรปกตินะครับไม่มีปัญหา สีฝากระโปรงนี่ยัง ใหม่ ยังกับรถใหม่เลยครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูในตัวเครื่องนะครับ นี่คันนี้เป็นรถมือสองนะครับย้ำว่าเป็นรถมือสองนะครับสามสูบเทอร์โบนะครับ แหมมันสวยจริงๆครับ แต่อันนี้พวกของเหลวนะครับลูกค้าเปลี่ยนเองนะครับ ของเหลวพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันคานหน้าอันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเองนะครับจ่ายเอง รถยังสมบูรณ์ครับไม่มีรั่วซึม โอเค ทีนี้ก็ยังแห้งเลยครับ นี่แห้งๆครับ นี่แถมไอตัวด้ามต่อให้ด้วยนะครับ ด้ามต่อ เกียร์เข้าง่ายนะครับผมเกียร์เข้าง่ายได้ปกตินะครับ โอ้อันนี้สวยครับผมสวยสวยสวย คันนี้ลูกค้านะครับตัดสดที่เจ็ดแสนห้านะครับผม เจ็ดแสนห้านี่คือไม่มีของแถมนะครับ ก็ผมแถมให้อยู่ก็เป็นด้ามต่อหัวเกียร์ไทเทนะครับ ก็ค่าขนส่งอะไรลูกค้าจ่ายเองนะครับผม นะครับค่าขนส่งก็ไม่แพงหรอกนะครับผมสามพันนะครับใกล้ๆนี่สามพัน สวยเลยนะครับคันนี้ไม่ได้เก็บสีด้วยนะครับผม เดิมๆนะครับเดิมทุกจุด โอ้ใครได้ไปนี่สวยเลย <laughs> คันนี้สวยจริงๆครับ ยางยางก็ยังใหม่ๆเลยครับผม สภาพนี่ใหม่ๆเลยยังกับรถใหม่ครับ อ่ากระบอกช่วยยกก็มีให้นะครับ เอาไว้ซับแรงกระแทกนะครับผ่านหลังก็ระบบไฟยังออกทุกตัวครับ แต่แค่ไฟท้ายนิดหน่อย นะครับนอกนั้นยังสมบูรณ์นะครับถังน้ำมันไม่รั่วไม่ซึม ยังสมบูรณ์ ประมาณนี้ครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับส่งมอบห้าศูนย์เจ็ดห้า อี มือสองนะครับ ตัวนี้เป็นยังเป็นโฉมใหม่อยู่นะครับผม โฉมใหม่ซีรีส์ E นะครับ เป็น ห้า อี ถ้าโฉมใหม่ดูยังไงโฉมใหม่ก็ ฝากระโปรงนะครับใช้กุญแจนะครับ ถ้าเป็นตัวเก่าก็จะดึงด้านข้างนะครับผม มันจะต่างกันหลายจุดอยู่นะครับผมหลายจุดอยู่ ก็ประมาณนี้ครับผมนะครับคลิปนี้ก็ ก็ ก็ไม่มีอะไรมากครับผมนะครับ หากท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้รถแทรกเตอร์มือสองนะครับ อ่ามือหนึ่งมือสองนะครับ มีนะครับผมมือสองก็ ห้าสิบแรงมีคันหนึ่งครับผมนะครับ ราคาห้าแสนเก้าอุปกรณ์ครบชุดนะครับผม สภาพนี่ใหม่นะครับ อย่างกับคันนี้เลยนะครับ ผมกล้ารับประกันเลยว่าใหม่นะครับเลขไมล์ก็พัน พันนิดๆนะครับผมประมาณพันห้านี่แหละนะครับ ก็ หากท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยครับผมนะครับ ติดต่อได้ที่ ศูนย์แปดศูนย์ นะครับผม สองแปดสอง เก้าสองห้าแปด นะครับ ศูนย์แปดศูนย์ สองแปดสอง เก้าสองห้าแปด เซลล์บิ๊กเอ็มครับ อยากได้รถมือหนึ่งมือสองนะครับผม สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ส่งเกือบจะทุกวันครับผม นะครับ บางบางวันก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับผม นะครับ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ก็หากท่านไหนนะครับผมที่ชื่นชอบนะครับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์นะครับผมกด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็กดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับของเซลล์บิ๊กเอ็มอุบลนะครับ คันนี้ลูกค้าขอเป็นราคาพิเศษนะครับผมนะครับ คันนี้ลูกค้าขอเป็นราคาพิเศษแต่ทุกอย่างคือลูกค้าจ่ายเองนะครับ ก็คุยคุยราคาตกลงกันได้ครับผมนะครับง่ายๆนะครับ เงินสดคุยได้อยู่แล้วนะครับผม ก็ลูกค้าตอนแรกลูกค้าว่าจะดาวน์นะครับผมทีนี้ลูกค้าก็เลยไม่อยากเสียดอกเบี้ยนะครับ ก็เลยตัดสดไปเลยนะครับผมอันนี้ก็ดีครับผมตัดสดก็ดี เพราะว่าจะไม่ไม่ได้บวกดอกเบี้ยเพิ่มนะครับ ดอกเบี้ยรถมือสองก็ก็มันก็แพงกว่ารถใหม่อยู่บาทหนึ่งนะครับผม นะครับ ก็ ประกันมันก็ไม่มีนะครับ ประกันเครื่องก็แค่หกเดือนนะครับ มันก็ไม่เหมือนรถใหม่ครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม หากท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดนะครับผม ติดตามไปด้วยนะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ